อุ๊ย เกือบไม่เห็นดอกนี้ พี่น้องคะ ไป ดอกนี้คืองามแท้ ปาด ปาด ดอกนี้แม่ อุ้ย งามแฮง สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่แจงสาวบ้านป่าในอเมริกานะคะ เช่นเคยเลย แจงก็ อ่า มาออกกำลังกายแล้วก็ มา ดูเห็ดด้วยค่ะ ถ้าเจอเห็ดก็เก็บเนาะ นี่นะคะ เจอเห็ดมอเรล ขอบคุณขอบคุณนะคะ อุ้ย อันนี้ก็ใช่ หมา หมาได้ยินเสียงแจงเขาเห่า อันนี้ดอกพอเก็บแล้วนะคะ เห็นไหม ปลายเขาเริ่มเหลืองแล้วแต่เขาดอกเล็กนะคะ มีสองดอก มีอีกไหม เอาไปต่อค่ะ ดีใจจัง <laughs> หมา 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 น้องหมาได้ยินเสียงแจง ไปต่อนะคะ เพื่อนๆคะ แจงเดินไปเดินมา เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งเนย โอ้ย เพื่อนๆคะ อันนี้ แป๊บนึงนะคะ อันนี้กินได้นะ อืม ดอกแก่แล้วค่ะ ดอกไม่ค่อยเฟิร์ม แต่กินได้นะคะ อุ้ย เห็ดผึ้งเนยนะ แล้วก็มี นี่นะคะ อันนี้ก็ใช่ นี่ค่ะ แต่ดอกไม่เฟิร์มแล้วนะคะ เห็ดเขาอยากเกิดกับพี่น้องค่ะ อันนี้ก็ใช่ นี่นะคะ นี่ นี่นะคะ ผึ้งเนยเนี่ย เป็นแบบนี้นะคะ นี่ แจงไม่เก็บเพราะอะไร เพราะว่า ในตู้เย็น ในตู้เย็นแจงยังมีอีกหลายถุงนะคะ เพราะว่าแจงเก็บแช่แข็งไว้ตั้งแต่สองปีที่แล้วยังกินไม่หมดนะพี่น้อง นี่นะคะ ปล่อยเขาเป็นเชื้ออยู่นี่แหละค่ะ โอ้ยช่วงที่เขา ฤดูเขาออกนี่เต็มเลยพี่น้องค่ะ เก็บไม่หวาดไม่ไหวนะคะ เอาไปต่อจ้ะ ตอนนี้คืออยากเก็บเห็ดมอเรลมากๆเลยค่ะ เอาไปต่อนะคะ เพื่อนๆมาถึง ตรงเห็ดมอเรลเกิดแล้วนะคะ วัน วันนี้จะเป็นยังไง เพื่อนๆค่ะ อันนี้แจงมาเก็บ รอบที่สามแล้วนะ นี่นะคะ รอบที่สองแจงมาเก็บวันที่ฝนตกค่ะ นี่นะคะ หวังว่าจะไม่มีรถมานะคะ ไม่อยากให้คนเจอ ช่วงที่เก็บเห็ด เมื่อวานนี้ ไอเห็ดมอเรลตรงนี้แหละค่ะ ที่แจงเก็บไปรอบที่สองเนาะ แจงเอาไปตำน้ำพริก อร่อยอร่อยพี่น้องจ๋า อันนี้เขาเป็นเชื้อ นี่นะคะ อันนี้ก็ใช่ อืม นี่นะคะ แจงจะไม่เก็บหมดนะคะ แจงจะเก็บไว้เขาเป็นเชื้อนะ พี่ค่ะ คือ ดอกไหนที่แจงเห็นแจงก็จะเก็บ จะไม่เปิดหามากนะคะ อันนี้จากรอบก่อนดูสิเพื่อนๆ ดูอันนี้เป็นเงาจากรอบก่อนนะคะ นี่นะคะ นี่ อันนี้ก็ใช่นะคะ อันนี้ก็ใช่ นี่นะคะ ดอกตรงนั้นสวยๆ แจงเอาไว้เขาเป็นเชื้อนะ พี่เพื่อนๆค่ะ ไม่เก็บหมด อันนี้มีอะไรมาน็อกเขาเนี่ย เนี่ย ดอกนี้ อุ้ย พี่ๆดูสิ นี่นะคะ โอ้ยสวยๆเลย ดอกนู้นนะเห็นไหมนะคะดอกนู้น อันนี้ก็ใช่ นะคะ นี่ก็ใช่ ที่นี่ ตั้งแต่เก็บมาปีนี้นะคะ เจอตรงนี้แหละค่ะ เยอะ เยอะสุดแล้วนะคะ อันนั้นก็พี่ๆค่ะ ในป่านี้มีเห็ดมอเรลนะคะ เนี่ย ตรงเนี้ย ในป่าเนี่ย แจงเข้าไปไม่ได้เป็นที่ของคนอื่น รู้แต่ว่ามีนะคะ ถ้าตรงนี้มีข้างในก็มี เอาไว้ให้เขาเป็นเชื้อ เห็นไหมคะ อืม ตรงนั้นนะ เนี่ยค่ะ ดอกขาวๆนะ นะคะ พอแล้วนะคะ พอแล้ว ปล่อยเขา ถ้าเขาขึ้นมาอีกก็คือ ปล่อยให้เขาเป็นเชื้อนะคะ อุ๊ย เกือบไม่เห็นดอกนี้ พี่น้องคะ ไป ดอกนี้คืองามแท้ ปาด พี่น้องคะ เดี๋ยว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  ขอเก็บภาพอีกมุมหนึ่งก่อนค่ะ ขอเก็บภาพอีกมุมหนึ่งก่อนเนาะ ปาด ดอกนี้แม่ อุ้ย งามแฮง พี่น้อง ดอกนี้แม่ เกือบบ่เห็น ไปไป พี่น้องค่ะ ได้สิบกว่าดอกอยู่นี่ พอแล้วค่ะ พอแล้ว ใส่ละดอกหนึ่งจะเห็นอยู่ค่ะ เอาเอาซ้ำนี่ละค่ะ ปล่อยเขาเป็นเสื้อเนาะค่ะเนาะ อย่าเก็บเขาเกลี้ยงหลาย <laughs> ให้เขาได้มีเสื้อให้เขาได้เก็บอีกปีหน้าเนาะค่ะเนาะ จ้าไปต่อค่ะ เพื่อนๆค่ะเบิ่งเห็ดดอกนี่ แป๊บหนึ่งนะคะ มีความคล้ายเห็ดหูหนูค่ะพี่น้อง เบิ่งดูล่ะ มีความคล้ายเห็ดหูหนู แต่ว่าเป็นสี เป็นสีน้ำตาลนะคะ กำลังหาข้อมูลอยู่ค่ะ แต่บ่รู้ว่ากินได้หรือกินบ่ได้ แต่ว่า อ่า ค่อนข้างที่สิเจอหลายดอกแล้วค่ะ อ้าว ไปต่อนะคะ ไปต่อ แถวนี้มีเห็ดมอเรลบ่น้อเนาะ <laughs> เส้นนี้แจงบ่ใครมาเด้อค่ะ โดนๆมาเทื่อ บ่เป็นตาย้านเด้อค่ะพี่น้อง บ้านคนมีเรื่อยๆค่ะ เห็นบ่ บ้านน่ะสีแดงๆอะค่ะ บ้านหลังสีแดงๆ แล้วก็ซ้ายมือของแจงก็มีบ้านคนค่ะพี่น้อง อืมว่าเป็นตาย่านค่ะ ปลอดภัยค่ะเมืองนี้ค่ะ เอาไปต่อเนาะค่ะเนาะ เพื่อนๆคะ ทางเดินตรงนี้นะคะ สุดแล้วนะคะ สุด แต่ว่าสุดตรงนี้นะ แต่ว่าเขานู่นนะคะ เขาทำอีกฝั่งนั้นนะคะ ฝั่งนี้เขาไม่ทำแล้ว ฝั่งนู้นก็จะไปนู่นแหละค่ะ ถึงถนนอีกเส้นหนึ่งนะคะ ส่วนซ้ายมือก็เป็นบ้านเนี่ยค่ะ เป็นบ้านที่ อ่า เขาทำจากช่างรับเหมาคนเดียวกันกับกับแจงนะคะ เขาปลูกต้นไม้เสริมแล้ว นี่นะคะ โอ้ ไปอีกไกลค่ะพี่น้อง เดี๋ยวแจงขออนุญาตปิดคลิปนะคะ เพราะว่าตั้งแต่แจงเก็บเห็ดมอเรลจากตรงจุดนั้นนะคะ แจงเดินมาก็ไม่เจอเลยสักกระดอกนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ Thank you all for watching my friends. Bye. ไปแล้วนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ